แล้วใช้ได้ไหมออกกันลูก เอาออกมากอดไว้แล้วใช้ได้ไหม หนูเอาออกมากอดแล้วหนูใช้ได้ไหมชะพู ดูนะคะ ดูดู ทุกคนดูความซน อันนิ่งๆนี่คืออะไร นิ่งไม่กระดิกเลยนี่คืออะไร เห็นไหมเห็นไหม อันนี้คือเด็กมีความผิด เด็กมีความผิด เอาออกดึงออกมากอดไว้ เห็นไหมคะที่มือเขา ดึงสายออกมากอด แล้วพอเรามาเห็นก็จะนิ่ง ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อ่ะ นิ่งไม่ขยับเลย นี่แหละคือความซนของชะพู แอะ <laughs> มีความผิดเนี่ย จะทำยังไงทีเนี้ย หนูจะทำยังไง ออกมัน ออกมันใช้ไม่ได้แล้วลูก หึ ชะพูจะทำยังไงลูก เอ๊ะ ทำยังไงดีเนาะ ออกใช้ไม่ได้ อืม จะทำยังไงดีนะ เด็กมีความผิด อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใช้ได้แล้วอ่ะ แล้วหนูจะดึงขึ้นมาทำไม แม่ไม่เข้าใจ จะดึงออกขึ้นมาทำไม หึ ดึงออกขึ้นมาทำไม จะมาล้างหน้าหรือไง ชะพูจะมาล้างหน้าหรือไง โธ่ มีความผิดไม่ขยับไม่ขยื่น ปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมาอีกทีนึง อืม ปีนขึ้น เฮ้ย เอ็นดูชะพูเอ้ย ซนเป็นที่สุด